Timelie นี่น่าจะเป็นเกมไทยเกมแรก ๆ ที่ผมเคยเล่นในชีวิตเลยมั้ง เนื่องจากไอ้ป๊อตนี่มันไม่กล้าเล่น Home Sweet Home เดี๋ยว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 ตะกี้ว่าใครป๊อตนะ ยังไงก็ตามเนี่ยจะเป็นเกมไขปริศนาเกมที่ 2 ที่ผมเคยเล่นด้วยมั้ง เกมแรกก็คือ Portal 2 แล้วทำไมผมถึงมาเล่นเกมนี้ล่ะ นั่นก็เพราะว่าไอชาเป็นคนโฆษณาเกมนี้ยังไงล่ะ Timelie เวลาโกหก บางทีอาจจะไม่ได้แปลแบบนี้นะชื่อเกมเนี่ย เกมนี้เราจะได้เล่นเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องใช้พลังวิเศษของเธอหลบหนีจากหุ่นยนต์เพื่อไปเอาสิ่งของบางอย่าง อย่างน้อยก็เท่าที่ผมเข้าใจนะ โดย gameplay ของเกมเกมนี้นั้นจะใช้พลังวิเศษของเด็กผู้หญิงคนนี้ในการดูอนาคตเพื่อวางแผนไปถึงจุดหมายโดยไม่โดนพบตัว ซึ่งบางที่เขาบอกว่าย้อนเวลานะ แต่ผมว่าดูอนาคตมากกว่า เช่น ประมาณว่าถ้าเราดูอนาคตเราทำแบบนี้แล้วเราจะโดนหุ่นยนต์จับได้ เราก็จะเปลี่ยนตรงนั้นให้เป็นทำแบบอื่นแทน พอไปถึงจุดหมายตัวละครเราก็จะทำตามแผนที่เราวางไว้ นั่นแหละที่ผมว่ามันดูเหมือนกันดูอนาคตมากกว่าย้อนเวลา อันนี้คือผมไม่ได้ควบคุมนะ แต่เกมมันจะทำตามที่เราเคยเล่นไว้เลย และที่สำคัญสำหรับเกมนี้นั่นก็คือ แมวใช่แล้วแมว แมวนี่แหละสำคัญที่สุดในเกมนี้ <laughs> ล้อเล่นนะ ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ผมว่าทาสแมวน่าจะชอบเกมนี้แน่ๆ gameplay ที่เข้าใจง่ายบวกกับไอเดียสุดเจ๋งและก็แมว Timelie อาจเรียกได้เลยว่าเป็นเกมสัญชาติไทยที่ดีที่สุดณตอนนี้แล้ว ตะเกียดมีคำถามสองสามข้อ เช่น ทำไมข้อมูลเกมไม่ละเอียดเลย และเกมนี้สามารถซื้อได้ที่ไหน เริ่มแรกเลยผมนี่คือคลิปที่ผมพูดถึงเกมเกมนั้น หลังจากแค่เล่นจบแค่แป๊บเดียวแล้วก็มาทำคลิปเลย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมข้อมูลที่ผมมีถึงไม่ค่อยละเอียด และสำหรับเกม Timelie มีขายอยู่ที่ Steam ตอนนี้ลดราคา 10%อยู่เหลือแค่ 296 บาทเท่านั้น ลดถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนี้เท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้มาจ้างให้เราโฆษณาสักหน่อย